สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว สิบสอง โรงแรมชายหาดจอมเทียนพัทยาจังหวัดชลบุรีกันนะครับ โดยเริ่มต้นรีวิวตั้งแต่สถานีตำรวจโค้งดงตาล ไล่ยาวไปตลอดแนวชายหาดจอมเทียน ไปจนสุดถนนหาดจอมเทียนที่ร้านอาหารลุงสวัยซีฟู้ดนะครับ ระยะทางประมาณ หก กิโลเมตร ซึ่งตลอดแนวชายหาดจอมเทียนจะมีที่พักให้เลือกเยอะมาก มีหลายระดับหลายราคา สามารถเลือกตามความต้องการของทุกๆท่านได้เลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะเน้นโรงแรมที่อยู่ติดถนนสายชายหาดเป็นหลัก เพียงแค่เราเดินข้ามถนนก็จะถึงชายทะเลสามารถเล่นน้ำได้เลย ถ้าพร้อมแล้วเราก็เริ่มกันเลยนะครับ โรงแรมที่หนึ่ง โรงแรมจอมเทียนปาล์มบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทนะครับ โรงแรมระดับสี่ดาว ใหญ่สวย ห้องพักกว้างสะอาด ที่จอดรถสะดวก มีสระว่ายน้ำกลางแจ้ง สปา ฟิตเนส ลานโบว์ลิ่ง ร้านเสริมสวย ห้องประชุม ร้านอาหาร เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง โรงแรมน่าอยู่ ทิวทัศน์สวยงาม ห้องนอนน่าพัก สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีการต้อนรับเป็นอย่างดี ที่สำคัญราคาสบายกระเป๋าสำหรับนักท่องเที่ยวที่กำลังมองหาที่พัก แนะนำที่นี่เลย ไม่ผิดหวังแน่นอน ความคิดเห็นที่สอง โรงแรมร่มรื่น น่าอยู่ ที่พักอาศัยสวยดี วิวดี พื้นที่รอบโรงแรมค่อนข้างกว้าง ที่จอดรถหาง่ายสะดวกต่อการมาเข้าพัก พนักงานบริการดี ต้อนรับดี และมีน้ำใจช่วยคนสูงอายุ ถูกใจ ห้องอาหาร นั่งสบาย และอาหารเช้ารสชาติดีถูกปาก ห้องพักสะอาดบรรยากาศดี และจะกลับมาพักที่นี่อีก ความคิดเห็นที่สาม โดยรวมถือว่าโอเคเลย ห้องพักสะอาดสบายตา ส่วนที่ชอบคือราคาไม่แพงมาก ในห้องน้ำมีแปรงสีฟัน ยาสีฟันให้พร้อม เผื่อใครลืมเอามา ไม่ต้องไปหาซื้ออีก รวมๆแล้วถือว่าโอเคมากเลย มีพนักงานให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ดูแลเอาใจใส่ดีมากๆเลย อยู่ใกล้ชายทะเล วิวและทิวทัศน์ดีมากๆ ถือว่าเยี่ยมมากเลย สำหรับราคาที่พักเท่านี้ ความคิดเห็นที่สี่ บรรยากาศดี วิวสวยครับ พนักงานพูดเพราะเป็นกันเอง บริการเร็วและสะดวก ห้องพักสะอาดครับ และพื้นที่โดยรวมจัดได้สวยมาก ชอบการตกแต่งโรงแรมนี้ สะดวกต่อการเดินทาง พนักงานใจดีโรงแรมต่อมาชื่อจอมเทียนโบ๊ทเฮาส์นะครับ โรงแรมอยู่ริมถนนหาไม่ยากเดินทางสะดวก ห้องพักวิวทะเลสวยงาม ห้องสะอาด ด้านล่างโรงแรมเป็นร้านอาหาร ราคาประหยัดแค่หลักร้อยปลายๆถึงพันต้นๆเท่านั้น เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง พนักงานสุภาพมาก อาหารอร่อย ห้องพักสะอาด พนักงานทำความสะอาดทุกวัน ติดทะเล เหมาะสำหรับพักผ่อนมาก ความคิดเห็นที่สอง การบริการของพนักงานเป็นเลิศ ที่พักสะอาดมาก การตกแต่งดีเลิศเหมือนเรือโบราณ อาหารก็ระดับ ห้า ดาว โรงแรม สาม ดาวแต่ยกให้เป็นระดับ ห้า ดาวเลย เพราะว่าทุกอย่างต้องยกนิ้วให้เลย ครั้งหน้าจะกลับมาที่นี่แน่นอน ราคาย่อมเยาที่เข้าถึงได้ ความคิดเห็นที่สาม ห้องพักสวยสะอาด บริการดีมาก สามารถ booking แท็กซี่เที่ยวพัทยา หรือส่งสนามบิน ติดชายหาดมุมสวยที่สุด ใกล้ตลาดรัสเซียและร้านอาหารต่างๆ ในบริเวณใกล้เคียงมีที่จอดรถ มีเพลงฟังเบาๆ ดนตรีสด เป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจ ดื่มเบียร์เย็นๆ ค็อกเทลแสนอร่อย บรรยากาศสบายๆติดชายหาด ราคาไม่แพง โรงแรมต่อมาชื่อโรงแรมแกรนด์จอมเทียนพาเลสนะครับ โรงแรมใหญ่พนักงานให้บริการดี ห้องพักกว้างสะอาดเรียบหรูดูดี มีระเบียง มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ที่จอดรถสะดวก มีสระว่ายน้ำสวย เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ประทับใจมาก พนักงานทุกคนบริการดีมาก บรรยากาศดีสมกับเงินที่เสียไป โดยรวมโอเคเลย โอกาสหน้าไปจะแวะไปอุดหนุนอีก ชอบมากๆ ความคิดเห็นที่สอง โรงแรมสะอาด พนักงานบริการดีมากๆ อาหารอร่อย วิวดี ห้องพักดี อ่างอาบน้ำดีมากๆ ราคาไม่แพงด้วย ความคิดเห็นที่สาม ห้องสวย สะอาด พื้นที่โรงแรมกว้างขวางดี บริการดี มีอาหารบริการ มีสระว่ายน้ำ ติดทะเลหาดจอมเทียน ราคาไม่แพงโรงแรมต่อมาชื่อว่าโรงแรมดีวารีจอมเทียนบีชนะครับ โรงแรมใหญ่ระดับสี่ดาว พนักงานให้บริการดี ห้องวิวทะเล มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ มีห้องประชุมสัมมนา มีร้านอาหาร ห้องคาราโอเกะ ฟิตเนส สระว่ายน้ำกลางแจ้ง สปา และสระว่ายน้ำบนชั้นดาดฟ้าพร้อมบาร์ด้วยนะครับ เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง โรงแรมอยู่หาดจอมเทียน สงบติดทะเล ข้ามถนนหน้าโรงแรมก็ถึงทะเลเลย พนักงานพูดดี น่ารัก ระเบียงหันไปทางทะเล ช่วงบ่ายจะร้อน แต่วิวสวย คุ้มราคา มีสระว่ายน้ำสองสระ มีห้องเครื่องเล่นสำหรับเด็ก อาหารเช้าหลากหลาย มีทั้งแบบไทยและแบบฝรั่ง ห้องสะอาดดี ระเบียงวิวหาดดีมากๆ มีลมตลอดทั้งคืน นั่งชิลบรรยากาศดีมากๆ ข้างบนชั้นดาดฟ้าตอนกลางคืน บรรยากาศดีมาก ความคิดเห็นที่สอง โรงแรมดีมาก ให้สิบคะแนนเลย มีอ่างนอนฟินฟิน ห้องพักหรู เตียงนุ่ม ห้องสะอาด มองเห็นวิวทะเล สระว่ายน้ำสวย เหมาะแก่การถ่ายรูป ถ่ายรูปได้ทุกมุม ได้รูปมาเยอะมาก อาหารอร่อยมาก ที่พักกว้าง เหมาะแก่การพักผ่อน ห้องพักเป็นส่วนตัวเงียบสงบ แนะนำเลย ความคิดเห็นที่สาม โรงแรมน่าพัก บรรยากาศดี ห้องพักดีเยี่ยมถูกใจ พนักงานบริการดีมาก โรงแรมอยู่ไม่ห่างจากทะเล เดินทางสะดวกและประทับใจกับอาหารเช้ามาก รสชาติอร่อย มีให้เลือกหลากหลาย อาหารถูกปากและจะกลับมาใช้บริการใหม่อีกครั้งโรงแรมต่อมาชื่อโรงแรมมารีนบีชพัทยานะครับ โรงแรมสวยอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจ เป็นโรงแรมสี่ดาว มีสระว่ายน้ำกลางแจ้งสวยๆให้เล่น ห้องพักสะอาดสวยงาม มีห้องประชุม เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งเป็นโรงแรมสไตล์จีนๆหน่อย จากหน้าโรงแรมข้ามถนนมาก็เป็นชายหาดเลย มีที่จอดรถ สระว่ายน้ำแยกออกมาจากตัวอาคารห้องพักด้านหน้าสระว่ายน้ำเป็นบาร์คาเฟ่ อาหารเช้าดี ห้องพักดี แต่ห้องอาบน้ำจะเล็กๆหน่อย ความคิดเห็นที่สอง เป็นโรงแรมอีกที่หนึ่งที่ให้ความสะดวกสบาย พนักงานให้การต้อนรับและดูแลเป็นอย่างดี มีห้องพักที่สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย อยากให้ลองเป็นที่พักอีกที่หนึ่งที่ให้ความสุขแก่คนที่เข้ามาพักผ่อน ความคิดเห็นที่สาม โรงแรมสวย บรรยากาศดี บริการดี ห้องพักสะอาด สวยหรู ห้องกว้าง มีสิ่งอำนวยความสะดวก โรงแรมต่อมาชื่อโรงแรมจอมเทียนไฮโซเทลนะครับ โรงแรมราคาประหยัดคุ้มค่าพนักงานให้บริการดี ห้องพักสะอาด บรรยากาศดี ฟรีอาหารเช้า ห้องพักมีระเบียงชมวิวได้ มีสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าสวยๆให้เล่น เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง โรงแรมอยู่หัวมุมปากซอยถนนจอมเทียน มีร้านสะดวกซื้อแฟมิลี่มาร์ทหน้าโรงแรม ใกล้แหล่งท่องเที่ยว แหล่งของกินอยู่ชายหาดจอมเทียน มีสระว่ายน้ำ ห้องใหญ่ พนักงานบริการดี ความคิดเห็นที่สอง คุ้มค่า บรรยากาศดี อาหารเช้าโอเค มีสระว่ายน้ำอยู่ชั้นบน ได้มองเห็นวิวทะเล ความคิดเห็นที่สาม เป็นประสบการณ์ที่ดี ห้องวิวสวย กระจกรอบด้าน ทำให้ตื่นเช้ามาก็เห็นทะเลเลย คุ้มค่า คุ้มราคาโรงแรมต่อมาชื่อซีไซด์จอมเทียนบีช โรงแรมอยู่ริมถนนสายชายหาดจอมเทียนอีกแห่งหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ เป็นโรงแรม สามจุดห้า ดาว พนักงานให้บริการดี วิวดี ห้องพักสะอาด มีสระว่ายน้ำ ในห้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบ เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง โรงแรมติดชายหาดวิวดีมาก เหมาะแก่การเดินทางอบรมสัมมนา พักผ่อนแบบครอบครัว พร้อมมีที่จอดรถกว้างขวาง มีให้เลือกจอดอย่างสะดวกสบาย รถบัสก็สามารถจอดได้ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโรงแรมครบครัน มีสระว่ายน้ำไว้คอยให้บริการ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย อาหารรสชาติดีไม่มีที่ติ โอกาสหน้าจะมาใช้บริการอีกแน่นอน ความคิดเห็นที่สอง ที่พักราคาไม่แพง คุ้มมากๆ มีอาหารเช้า รสชาติดี แถมที่พักคือเดินข้ามไปชายหาดสะดวกสบาย หาของกินง่าย ความคิดเห็นที่สาม พักที่นี่ทุกครั้งเมื่อไปเที่ยวชลบุรี ห้องพักสะอาด เงียบสงบ ปลอดภัย ใกล้เซเว่น บริการดี ไม่เคยผิดหวัง โรงแรมต่อมาชื่อโรงแรม Natural Park นะครับ โรงแรมสวยระดับ สี่ ดาวพื้นที่กว้าง มีห้องพักแบบเป็นอาคารและบังกะโลเป็นหลังๆ บรรยากาศร่มรื่น มีสระว่ายน้ำ พนักงานให้บริการดี ห้องพักสวยงามกว้างสะอาด เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง โรงแรมสวยสะอาดมากๆเลย บริการดี พนักงานทำงานดีมากๆ ทุกอย่างโอเคมากๆเลย ความคิดเห็นที่สอง ห้องใหญ่ สะอาด ราคาไม่แพง อาหารอร่อย บริการดี ครั้งหน้าถ้ามาพัทยาจะมาพักอีกแน่นอน ความคิดเห็นที่สาม โรงแรมสวยมาก วิวดี เห็นทะเลยามเย็นสวยมาก ที่พักสะอาด บริการดี อาหารอร่อย มีโอกาสลองวีคจะมาพักอีกแน่นอนที่พักต่อมาชื่อว่าอนันตยารีสอร์ทพัทยานะครับ รีสอร์ทหลังคาทรงไทยเป็นเอกลักษณ์ อยู่ถัดมาจากโรงแรมเนเชอรัลพาร์คไม่ไกล เลยเซเว่นจอมเทียนซอย สิบเจ็ด มาหน่อยเดียว ภายในห้องพักตกแต่งสไตล์ทรงไทยสวยงาม สะอาด มีบ้านทรงไทยเป็นหลังให้พักด้วยนะครับ ที่นี่มีร้านอาหารไทยขึ้นชื่อ หลายคนไม่ได้มาพักแต่ว่ามาแวะทานอาหารโดยเฉพาะก็มีนะครับ เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ดีมากครับ พักจนสนิท บริการดีทุกคน ที่พักดี ไม่มีเสียความรู้สึก คุ้มเกินราคาที่จ่ายไป ให้ดีเยี่ยม ดีเลิศ ร้อยดาวครับ ความคิดเห็นที่สอง อาหารอร่อย ที่จอดรถกว้างขวาง ที่พักมีหลายห้อง หลายขนาด เดินข้ามถนน เล่นน้ำได้เลยครับ ความคิดเห็นที่สาม เงียบสงบ ที่จอดรถเยอะ อาหารดีมาก ราคาถูก ติดทะเล เหมาะสำหรับพักผ่อนโรงแรมต่อมาชื่อ เค พี Sea View จอมเทียนนะครับ โรงแรมอยู่ใกล้กับสตรีทฟู้ดหาของกินสะดวก ห้องพักสะอาด บรรยากาศสบายๆ พนักงานให้บริการดี เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ห้องพักสะอาด ราคาไม่แพง พนักงานบริการดีมาก ให้คำแนะนำอย่างละเอียด สะดวกสบายมาก มาหลายรอบประทับใจทุกรอบ ความคิดเห็นที่สอง บริการเป็นกันเองห้องพักสะอาดกว้างดี ราคาไม่แพง มีทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ติดชายหาดจอมเทียน ยามเย็นมีของกินขาย หรือจะนั่งกินปิกนิกชายหาดก็ได้ ถ้ามาครั้งหน้าไม่พลาดที่นี่แน่นอน ความคิดเห็นที่สาม ห้องใหญ่ สะอาด พนักงานบริการดี อาหารเช้าจัดเต็ม ต้องมาซ้ำแน่นอนโรงแรมต่อมาชื่อแซนโมราดาพัทยานะครับ โรงแรมอยู่ในโซนสตรีทฟู้ดเช่นเดียวกับโรงแรม เค พี ห้องพักสวยสะอาดเห็นวิวทะเล พนักงานให้บริการดี มีสระว่ายน้ำสวยๆให้เล่น เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งที่ตั้งดีมาก เดินเล่นชมวิวทะเลได้ง่ายๆที่หน้าโรงแรมเลย สิ่งอำนวยความสะดวกถือว่าพร้อมดี ความคิดเห็นที่สองที่พักบรรยากาศดี อยู่ติดชายหาด มีแค่ถนนกั้น อาหารถือว่าอร่อยใช้ได้เลย ราคาก็ไม่ได้สูงมากถ้าเทียบกับบรรยากาศ มีห้องซีวิว มองเห็นทะเลสวยงามเลย ของกินรอบๆโรงแรมก็มีขายเยอะ ร้านอาหารใกล้ๆก็มี ราคาห้องพักจองผ่าน Agoda ก็ได้ราคาดีมากเลย ความคิดเห็นที่สาม อาหารอร่อย วิวสวย ห้องพักสะอาด พนักงานต้อนรับดีครับ บรรยากาศสบายๆต้องที่นี่ครับโรงแรมสุดท้ายที่เรานำมาแนะนำกันชื่อว่าโรงแรม ยูจอมเทียนพัทยานะครับ ถัดมานิดเดียวจากโรงแรมแซนโมราดา ก็เป็นโรงแรม ยูจอมเทียนแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นโรงแรมสุดท้ายปลายหาดจอมเทียนที่เรานำมาแนะนำกัน ยูจอมเทียนอยู่ในโซนสตรีทฟู้ดหาของกินง่าย มีห้องพักให้เลือกหลายแบบ ห้องพักใหญ่สะอาด พนักงานให้บริการดี มีสระว่ายน้ำวิวสวยบรรยากาศดี เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง โรงแรมใหม่ สะอาด ห้องพักกว้างขวาง ห้องน้ำดี พนักงานบริการดี ที่ชั้น เก้า มีบาร์แบบรูฟท็อป มีสระว่ายน้ำ ความคิดเห็นที่สอง บริการดี ห้องพักสะอาด ใหญ่ ติดหาด ใกล้ตลาดหาของกินง่าย อาหารเช้าดีมากๆ ความคิดเห็นที่สาม บริการดี บรรยากาศดี บาร์ข้างบนสวย วิวสวย อาหารเช้าคือดีติดทะเล ความคิดเห็นที่สี่ บรรยากาศดี การต้อนรับของพนักงานทุกส่วนในที่พักดีมาก อัธยาศัยดี เป็นกันเอง เอาใจใส่ลูกค้าดีมากก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวที่พักทุกคนจะเห็นว่าผมจะไม่ได้แจ้งราคาที่ชัดเจนลงไป เนื่องจากส่วนใหญ่ที่พักแต่ละแห่งจะมีห้องหลายแบบหลายราคา และการจองที่พักผ่านเว็บ Agoda นั้นเราจองล่วงหน้าระยะเวลานานๆเช่นเดือนหรือสองเดือน ราคาก็จะยิ่งถูกลงแต่ถ้าเราจองกระชั้นชิดมาก เช่นอีกสามวันสี่วันไป หรืออาทิตย์หน้าก็จะไป ราคาก็จะแพง อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ห้องพักในโรงแรมที่เราต้องการในวันที่เราจะไปนั้นจะว่างหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ดังนั้นผมจึงแนะนำให้ทุกคนโทรสอบถาม หรือทำการจองล่วงหน้าก่อนออกเดินทางจะดีที่สุดนะครับ และหากทุกคนคลิกลิงก์จองที่พักผ่านลิงก์ใต้คลิปหรือในคอมเมนต์ที่ปักหมุด ผมก็บอกตรงๆว่าผมจะได้ค่ากาแฟเล็กๆน้อยๆนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดเคยไปที่พักที่ผมรีวิวในคลิปนี้ แล้วมีข้อแนะนำเสนอเพิ่มเติม หรือต้องการแนะนำโรงแรมอื่นๆในพื้นที่ในคลิปนี้ ก็สามารถโพสต์คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไป ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ